สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบ ครูไม้ การเรียนออนไลน์อีกแล้วนะคะไปเจอครูไม้จะมีประดิษฐ์สิ่งต่างๆเยอะมากมายเลย วันนี้เรามาผลิตจากสวนสัตว์จากกลวยเห็นไหมลักษณะนี้เราทำอย่างไร เรามาลองทำกันค่ะ อุปกรณ์มีกาว กรรไกร คัตเตอร์ และสีเมจิกค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ ส่วนมากถ้าเป็นสีดำก็ใช้สีดำนะคะ แล้วกระดาษของครูกระดาษสีก็เป็นกระดาษเหลือใช้เห็นไหมเนี่ย ที่ครูไม่ได้ใช้ เด็กๆพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วมาประดิษฐ์พร้อมกันนะคะ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้เหมือนเราพับจรวดก็เหมือนกันเลยค่ะ ลักษณะพับกระดาษพับม้วน ม้วนมาแบบนี้เหมือนกลวยอะค่ะม้วนมาม้วนมาเลยค่ะ เห็นไหมได้ทรงนี้แล้ว ได้ทรงนี้แล้วเราติดกาว กาวนี่ครูใช้งานเยอะไปหน่อย ติดกาวทำให้แหลมๆนะคะเด็กๆติดแล้วติดลักษณะนี้ เห็นไหมเป็นแต่พื้นไม่เสมอกันใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมตั้งไม่ได้แบบนี้เราตั้งไม่ได้ต้องตัดให้มันเสมอกันเด็กๆดูวิธีการตัด ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ตัดให้มันเท่าๆกัน ได้แล้วเห็นไหม ตั้งได้ยังเราลองตั้งดูเวลาเราผลิต ตั้งได้ยังเนี้ยตั้งได้แล้วอ้าวกาวครูไม่แน่น ทำให้แน่นๆหน่อยค่ะ กาวครูมีน้อยตั้งได้ยัง ตั้งยังไม่ได้ทำให้มันเสมอกัน หนูต้องใช้กรรไกรเด็กนะคะแต่ระวังมือด้วย โอเค ตั้งได้แล้วเห็นไหม กลวยครูตั้งได้แล้วตอนนี้เราผลิตสัตว์เราอยากได้รูปอะไร รูปสัตว์อะไรเราก็ตัดมา นี่เป็นหนู วันนี้ครูผลิตหนู เนี่ยเราทำผลิตเยอะๆจะมีสัตว์สวนสัตว์เยอะๆก็ผลิต เห็นไหมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยตั้งได้เราต้องดูด้วยนะว่าตั้งได้หรือไม่ได้ถ้าตั้งไม่ได้หนูต้องเล็มให้มันเท่าๆกัน เท่าแล้วต่อไปขั้นตอนต่อไป ทำหู เห็นไหมเวลาหนูตัดกระดาษหนูตัดกระดาษแบบนี้ ถ้าหนูสีเหลืองหนูจะเอาสี ต่างสีก็ได้สีชมพูหรือสีอะไรหนูชอบสีอะไรหนูก็เอาตัดข้างในสีนี้แล้วก็มาแปะ แปะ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  เสร็จแล้วเราได้หูหนึ่งหู ขั้นตอนต่อไป ทำหูเสร็จแล้ว เวลาติด เด็กๆดูนะคะเวลาติดด้านหลังเนี่ยทากาวทาแบบนี้นะคะเห็นไหมทาตรงแหลมๆมาที่ยาวๆที่เราตัดไว้เป็นหู เห็นไหมคะแล้วเราก็ปิดตรงนี้ ตรงนี้มีรอยต่อ แต่ตรงนี้เห็นไหมคะเห็นไหมอ๋อเห็นใช่ไหมคะอ๋อค่อยๆทำไป ให้มันเฉียงๆเห็นไหม แล้วหูหนึ่งหู ต่อไปอีกหนึ่งหู ก็ติดเหมือนกันนะคะ เด็กๆค่อยๆทำไป ความสวยงามเราได้มีสัตว์สวยหนูชอบสัตว์อะไรหนูก็ตัดเป็นรูปไอ้นั่นชอบกระต่ายก็เป็นรูปกระต่าย กาวครูมันแข็ง กาวครูแข็งมาก เนี่ยเวลาทาหนูต้องทาให้ถูกนะหนูจะไปทาทั้งด้านหลังนะคะหนูต้องทาด้านหน้า พอติดออกมาจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม อย่าไปทาผิดด้านนะเพราะเนี่ย แล้วก็มาซ้อนกันซ้อนกันด้านหลังเห็นไหมคะ ซ้อนกันเอามือบีบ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  ได้กระต่ายหนูแล้วจะเป็นกระต่ายก็ได้ถ้าหนูชอบกระต่ายหนูก็ทำเป็นกระต่าย ได้เห็นไหม ก็ได้แล้วต่อไปตัดปาก ตัดปากเนี่ยเห็นไหมปากมันเป็น ก็ติดตา ติดตาหนูใช้สีเมจิกก็ได้นะคะเขียนไม่ต้องติด จมูกจมูก จมูก ทาด้านหลัง เอาตรงแหลมๆอะ ไว้ด้านหลัง เห็นไหม ติดเลยค่ะ ปึ๊บ กะไว้ให้พอดีเดี๋ยวไว้เขียนตา เห็นไหมเนี่ยจะมีตากลมๆเห็นไหมก็ง่ายนิดเดียวเองหนูทำได้ นี่ มันได้ติดจมูกเสร็จแล้ว เรามาเขียนลูกตากัน ง่ายนิดเดียว ง่ายกว่าอย่างอื่นอีกเนี่ยวันนี้ หนูชอบสัตว์รูปอะไรหนูก็ตัดมาแบบนั้นเลยนะคะ หนูชอบ กระต่ายหนูก็ทำรูปกระต่ายมาตั้งถ้าทำเป็นกลวยจะตั้งได้ง่ายอะค่ะ ถ้าเป็นรูปทรงอื่นตั้งไม่ได้ ได้แล้ว วัดหนวดวัดหนวด ปึ๊บ โค้งหน่อย สีเมจิกใช้สีน้ำเงินหรือสีดำก็ได้นะคะมองเห็นชัดดี วัดหนวดสวยๆหน่อยแป๊บเดียว เห็นไหมได้แล้ว ได้ไหม เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เราได้แล้วรูปหนูวันนี้รูปหนู นี่รูปนกฮูก นกฮูกถ้าหนูชอบนกฮูกหนูก็ทำแบบนี้ตัดรูปหน้ามาแล้ววาดเอาง่ายนิดเดียวเห็นไหมคะ ดูซิตัวไหนสวยหนูชอบสีอะไรหนูก็เอากระดาษนะหนูเอากระดาษเหลือใช้นะคะเด็กๆของครูเนี่ยดูซิปกครูไม่ใช้ครูก็เอากระดาษเหลือใช้มาทำได้ประโยชน์เห็นไหม เนี่ยกระดาษเหลือใช้มาพับนิดเดียวอ้าวเด็กๆวันนี้เราได้สัตว์เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ผลงานของหนู สวยไหมคะ สวย สวยแล้วเราเสร็จแล้ววันนี้ ครูไม้ เจอกันอาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย